ตอนที่1072คงกระพันต่อน้ำและไฟ ในขณะนี้การระเบิดที่รุนแรงได้สิ้นสุดลงและหุ่นยนต์ของถังวูหลินก็ตกลงไปในระยะใกล้กับขอบเวทีการแข่งขันและส่งเสียงคำราม เส้นของจักรพรรดิบลูซิลเวอร์มีสีดำไม่เกรียมเหมือนกับชั้นยางที่อยู่ด้านนอกของมันฝรั่งย่าง แต่เมื่อจักรพรรดิสีน้ำเงินเงินเหล่านี้ค่อยๆฟื้นตัวและหดตัวลงในกลไกชั้นของสีดำก็จางหายไปจากพื้นผิวราวกับว่าพวกมันกำลังลอกผิวหนังแม้ว่าแสงจะดูจางลงมากแต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต อย่างไรก็ตามกลไกของถังวูหลินดูเยือกเย็นเล็กน้อยในเวลานี้แขนซ้ายของหุ่นจักรกลถูกเป่าออกไปและเกราะป้องกันบนตัวของมันก็หายไปหมด หุ่นยนต์ได้รับความเสียหายในหลายๆที่และบางส่วนถึงกับสั่นเมื่อมันยืนอยู่แสงนำทางวิญญาณที่ไม่เสถียรก็กระพริบเป็นครั้งคราวบนเครื่องจักรและดูเหมือนว่ามันจะระเบิดเมื่อใดก็ได้ ราชาฟองกำลังนั่งอยู่ในห้องนักบินหุ่นจักรกลดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยยังไม่จบเหรอคุณยังทนต่อการโจมตีของฉันได้หรือไม่แล้วจะทนได้อีกนานแค่ไหน ในแง่ของการฝึกฝนพลังวิญญาณฉันมาถึงระดับ 87 แล้วฉันกลัวว่าในการท้าทายสหพันธ์เครือข่ายการต่อสู้ จะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าฉันได้ เมื่อถูกผลักโดยแรงผลักดันที่อยู่ด้านหลังเครื่องจักรของราชาฟองก็ลุกขึ้นจากพื้นและพุ่งขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว และมุ่งหน้าตรงไปหาถังวูหลินในเวลาเดียวกันก็มีฟองอากาศขนาดใหญ่อีกฟองหนึ่งควบแน่นและก่อตัวขึ้นรอบๆตัวของเขา อะไรคือข้อบกพร่องในจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณในขณะนี้จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากหุ่นยนต์ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นเสียงที่จงใจทำให้ต่ำลงแต่เพียงคำพูดเหล่านี้ทำให้กลไกของราชาฟองช้าลง สมมติว่าไม่มีข้อบกพร่องในจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคุณไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยเครื่องจักรเลยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณยังคงมีความได้เปรียบในการต่อสู้ระดับปรมาจารย์วิญญาณ แต่คุณจะกลัวอะไรในอื่นๆคำพูดคุณคุ้นเคยกับมันแล้วใช้หุ่นจักรกลเพื่อป้องกันตัวเองนั่นหมายความว่าเบื้องหลังจิตวิญญาณการต่อสู้อันทรงพลังของคุณจะต้องมีข้อบกพร่องร้ายแรงมาก ในความเป็นจริงคุณต้องพึ่งพาหุ่นจักรกลเพื่อปกปิดข้อบกพร่องนี้ดังนั้นคุณจึงปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่ปรมาจารย์วิญญาณหรือปรมาจารย์ชุดเกราะ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดนั้นถูกต้องหรือไม่ เสียงที่ไพเราะของถังวูหลินทำให้หุ่นยนต์ราชาฟองที่บินอยู่ในอากาศช้าลงเรื่อยๆ แล้วจุดอ่อนของคุณคืออะไร มันต้องค้นพบได้ง่ายและมันต้องร้ายแรงมากไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำให้คุณกลัวขนาดนี้ขอเดาหน่อยฟองของคุณจากระดับหนึ่งถึงระดับหนึ่งมัน มีลักษณะคล้ายกับยาง ยังไม่กลัวน้ำมีการป้องกันที่แข็งแกร่งและมีความยืดหยุ่นที่ดีเยี่ยมคุณสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นระเบิดได้ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการโจมตีและการป้องกันอย่างสมบูรณ์ มีความลึกลับไม่มีที่สิ้นสุดฟองของคุณคล้ายกับยางไม่กลัวของมีคมและแข็งมากแต่เชื่อว่ามันต้องมีตำหนิถึงตายเพราะยังมีสิ่งที่ยางกลัวและนั่นคือไฟ เมื่อถังวูหลินพูดคำสุดท้ายเครื่องจักรของราชาฟองก็หยุดนิ่งอย่างเห็นได้ชัดและสั่นเล็กน้อย ไฟใช่แล้วยังกลัวไฟและฟองอากาศก็กลัวไฟเช่นกันคนนี้ทรงพลังจริงๆและสไตล์การต่อสู้ของเขาก็แปลกมากเช่นกันแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฟองสบู่ชำรุดแล้วตำหนิเช่นยังล่ะ เหตุผลที่ถังวูหลินพูดคำเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเขาเดามันตั้งแต่แรก แต่เพราะเขาวิเคราะห์มันอย่างรวดเร็วในใจและใช้คำพูดเพื่อซื้อเวลาและเวลาให้ตัวเองคิด เมื่อทำตามความคิดของตัวเองและวิเคราะห์สิ่งที่คิดดวงตาก็สดใสขึ้นเรื่อยๆใช่ยังกลัวไฟจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคงกลัวไฟ แน่นอนว่ากลไกของราชาฟองหยุดชั่วคราวซึ่งเห็นได้ชัดว่าได้รับผลกระทบจากคำพูดของเขาเอง เด็กเกินไปแต่ในขณะนี้จู่ๆเสียงดังกล่าวก็ดังมาจากหุ่นยนต์ราชาฟอง ถ้าคุณมีไฟก็ลองดูสิขณะที่เขาพูดฟองสบู่ก็ระเบิดออกมาจากเครื่องจักรของเขาและบินตรงไปยังทิศทางของถังวูหลิน ถังวูหลินร้อนแรงไหมแน่นอนว่าเขาไม่มีมันเองพลังของราชามังกรทองทำได้เพียงก่อเปลวไฟคล้ายไฟแต่ไม่ใช่ไฟจริงแต่เขาไม่มีมันเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถใช้ไฟได้ จู่ๆแสงสีดำก็ขยายใหญ่ขึ้นต่อหน้าหุ่นยนต์ของถังวูหลินเกือบจะในทันทีที่มันปกคลุมร่างขนาดใหญ่เดิมของหุ่นยะนอมาตรฐานที่อยู่ด้านหลังทันทีที่ร่างใหญ่ปรากฏขึ้นผู้ชมทั้งหมดก็ส่งเสียงอุทานออกมา ใหญ่เกินไปใหญ่เกินไปมีเพียงไม่กี่คนที่เคยเห็นฉากการต่อสู้ของถังวูหลินในการแข่งขันระดับแบ่งกลุ่มเท่านั้นที่รู้ว่าเขามีสิ่งนั้น ยักษ์ใหญ่สูงเกือบ3 เมตรปีกเล็กๆ คู่หนึ่งที่ดูไม่สมส่วนกระพือปีกเบาๆบนหลังปักใหญ่ของมันเปิดออกและกระแสไฟก็พุ่งออกมามุ่งตรงไปที่ฟองอากาศ บับเบิ้ลอยู่ใกล้ตรงหน้าเขาแล้วแต่เขาหยุดชั่วคราวภายใต้อิทธิพลของเปลวเพลิง ตอนที่ถังวูหลินคาดหวังว่าฟองสบู่จะละลายในเปลวเพลิงแห่งวิญญาณของไทแรนโนซอรัสเร็กฟองนั้นก็เปล่งประกายด้วยแสงเร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหัน และปกคลุมศีรษะของมังกัทราชจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วและระเบิดเสียงดังปัง ร่างอันใหญ่โตของมังกัทราชสั่นสะเทือนจากแรงระเบิดมันถอยกลับไปสองก้าวและส่ายหัวอันมหึมาราวกับว่ามันเวียนหัวเล็กน้อย ไม่กลัวไฟเหรอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามังกัทราชช่วยถังวูหลินสกัดกั้นการโจมตีแต่มันก็พิสูจน์ได้ว่าคำพูดของถังวูหลินนั้นผิดจิตวิญญาณการต่อสู้ของราชาฟองนี้ไม่กลัวเปลวไฟทนทานต่อไฟและน้ำได้อย่างแท้จริง เป็นไปได้ยังไงเรียกได้ว่าไม่มีข้อบกพร่องเลยจริงๆเหรอนี่มันไร้หลักวิทยาศาสตร์ไร้หลักวิทยาศาสตร์จริงๆฟองที่2บนราชาฟองได้รับการปล่อยตัวแล้วฟองที่3 1ใน2ฟองบินไปหามังกสราชและอีกฟองบินตรงไปยังถังวูหลินทำให้เกิดส่วนโค้งในอากาศการควบคุมนั้นยอดเยี่ยมมาก มันไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้ ถังวูหลินสนับสนุนกลไกของเขาให้ลุกขึ้นและโยนหอกมังกรสีทองออกมาเจาะและระเบิดฟองอากาศที่บินมาหาเขา ไม่ใช่น้ำและไฟจุดอ่อนของเขาคืออะไร ราชาฟองไม่สนใจว่าถังวูหลินกำลังคิดอะไรอยู่ในเวลานี้เมื่อเขาอยู่ในรูปของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาฟองอากาศของเขาก็มีพลังอย่างมาก ฟองสบู่อีกฟองหนึ่งถูกปล่อยออกมาขยายใหญ่ขึ้นทั่วร่างกาย ถังวูหลินนึกถึงหอกมังกรทองอีกครั้งและในขณะเดียวกันก็จ้องมองที่การกระทำของหุ่นยนต์ราชาฟอง ในขณะที่วิญญาณมังกัทราชปิดกั้นฟองที่สองร่างอันใหญ่โตของมันก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีบินตรงไปยังหุ่นยนต์ราชาฟองและโจมตีเขาด้วยร่างอันใหญ่โตของมัน หางอันใหญ่โตถูกยกขึ้นแล้วถึงแม้จะมีพลังป้องกันจากฟองสบู่ขนาดมหึมาของราชาฟองแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายยอย่างแน่นอนหากบุคคลนี้มาโจมตีเขานั่นเป็นการดำรงอยู่ของสัตว์ร้ายอย่างแท้จริง ฟองอากาศถูกปล่อยออกมาอีกครั้งถังวูหลินกำลังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดในเวลานี้ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่าก่อนที่ฟองสบู่ของราชาฟองจะถูกปล่อยออกมา มีแสงบางอย่างส่องประกายอยู่ภายในฟองสบู่อย่างชัดเจนแม้ว่ามันจะอ่อนแอมากก็ตาม แสงนั้นสว่างแต่ในขณะนั้นถังวูหลินยังคงมองเห็นได้ชัดเจน นั่นคืออะไรการฉีดทักษะวิญญาณ เขากังวลเรื่องอะไรเขาต้องปกปิดอะไรกันแน่ คนที่อยู่ในเมชาไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เขาปกปิดคือสิ่งที่เขาดูเหมือนเมื่อเขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขา กล่าวอีกในหนึ่งข้อบกพร่องของเขาคือเมื่อเขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จู่ๆก็มีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในใจของถังวูหลิน หอกมังกรทองถูกโยนออกไปอีกครั้งแต่คราวนี้ฟองอากาศแตกต่างจากครั้งก่อนมันเหนียวมากแม้ว่าหอกมังกรทองจะทะลุทะลวงแต่มันก็ติดอยู่กับมัน มันตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนพื้นไม่อาจหลุดพ้นได้ชั่วขณะหนึ่ง ถังวูหลินสูญเสียอาวุธของเขา ในสายตาของผู้ฟังถังวูหลินที่สูญเสียอาวุธไปเป็นเหมือนลูกแกะที่รอการฆ่าอยู่หน้าและอาจตายได้ทุกเมื่อ ตอนที่1073ข้อบกพร่องของราชาฟอง แต่ในขณะนี้ถังวูหลินที่กำลังนั่งอยู่ในห้องนักบินของหุ่นยนต์มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขารอยยิ้มที่ไม่มีใครจินตนาการได้การโจมตีครั้งต่อไปคือความตายของคุณเมื่อเผชิญหน้ากับมังกัทราชที่พุ่งเข้ามาข้างหน้าเขาแล้วบับเบิลคิงก็ไม่ตื่นตระหนกเปิดใช้งานเครื่องดันวิญญาณที่อยู่ด้านหลังของเขา และทันใดนั้นก็ลอยขึ้นไปในอากาศเขาทำการหลบอย่างชาญฉลาดในอากาศความเร็วและการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากจนน่าเวียนหัว นั่นเป็นการกระทำที่เมชามาตรฐานสามารถทำได้จริงหรือไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมากกว่ากลไกมาตรฐานอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดี คุณจะพบว่ามีสารเจลาตินพิเศษที่มีสีเดียวกับฟองอยู่บนข้อต่อทั้งหมดของเครื่องจักรของเขาแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนักของเมชามาตรฐานได้ ขนาดของฟองที่ปล่อยออกมาจากราชาฟองจะใหญ่ขึ้นในเวลานี้แม้ว่าถังวูหลินยังสามารถต้านทานได้ แต่เขาก็เสียเปรียบโดยสิ้นเชิงและสามารถถูกทุบตีอย่างอดทนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อฟองสบู่ใหญ่กำลังจะหลุดออกมาทันใดนั้นหุ่นยนต์ของราชาฟองก็หยุดกลางอากาศการหยุดชั่วคราวนั้นกระทันหันจนผู้ชมตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นฟองอากาศรอบๆตัวของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง สถานการณ์เป็นอย่างไรทำไมฟองถึงเปลี่ยนเป็นสีแดงเร็วขนาดนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงจะไม่ระเบิดเหรอ ผู้ชมเกือบทุกคนเข้าใจถึงเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันของฟองอากาศที่มีสีต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจคือเหตุใดราชาฟองจึงต้องการจุดประกายฟองอากาศของเขาในเวลานี้ ก่อนที่ผู้ชมจะทันได้โต้ตอบเสียงคำรามอันรุนแรงก็ระเบิดขึ้นในอากาศฟองสบู่ที่ขยายใหญ่ขึ้นระเบิด นี้เกิดอะไรขึ้นที่นี่เป็นไปได้ไหมที่จะจุดไฟเผาตัวเอง ผู้ชมต่างมองดูสิ่งใดแม้ว่าหุ่นยนต์ของราชาฟองจะปล่อยฝาครอบป้องกันออกมาทันเวลา จากนั้นหางสีทองที่หนาและเข้มมากก็เหวี่ยงมาจากอากาศลูกไฟปลิวออกไปทันทีทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในอากาศ จบเกมหมายเลข 66 ชนะ ใครจะคิดว่าเมื่อฝ่ายใดได้เปรียบเกมจะจบแบบนี้เหลือเชื่อจริงๆรู้สึกเหมือนราชาฟองฆ่าตัวตายทั้งๆที่เขามีข้อดีครบ เครื่องจักรของถังวูหลินค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นและมังกัทราชตัวใหญ่ก็ยืนเคียงข้างเขาดูมีอำนาจครอบงำอย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากยกย่องชัยชนะว่าเป็นของเขานอกจากตัวเขาเอง เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ขณะที่นั่งอยู่ในห้องนักบินรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของถังวูหลินแน่นอนว่ามีข้อบกพร่อง ตอนที่ราชาฟองกำลังจะโจมตีครั้งสุดท้ายถังวูหลินก็คิดถึงความเป็นไปได้ทันที ฟองสบู่ของราชาฟองไม่กลัวน้ำหรือไฟและเก่งทั้งการโจมตีและการป้องกันแต่เขาก็ยังต้องปกปิดแล้วปัญหาการปกปิดต้องถึงขั้นร้ายแรง ดังนั้นเขาจึงคิดถึงความเป็นไปได้นั่นคือบับเบิลที่ดูเหมือนทรงพลังทั้งหมดของเขามีความสามารถอย่างหนึ่งที่อาจแยกไม่ออกและนั่นก็คือพลังทางจิต ใช่แล้วมันคือพลังจิตเมื่อราชาฟองปล่อยฟองแสงที่แตกต่างกันจะกระพริบทุกครั้งนั่นน่าจะเป็นการอัดฉีดทักษะวิญญาณที่แตกต่างกัน กล่าวอีกในหนึ่งฟองอากาศพื้นฐานน่าจะเหมือนกันเนื่องจากการอัดฉีดทักษะวิญญาณที่แตกต่างกันทำให้ฟองมีความสามารถที่แตกต่างกัน หากเป็นกรณีนี้ทุกครั้งที่เขาฉีดทักษะวิญญาณนั่นคือช่วงเวลาที่ฟองสบู่ของเขามักจะมีปัญหามากที่สุด สิ่งที่เขาปกปิดคือกระบวนการอัดฉีดทักษะวิญญาณ มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่ฟองสบู่ของเขาเองไม่เสถียรและต้องถูกควบคุมด้วยกำลังเพื่อให้ได้ความสำคัญในการต่อสู้ที่แท้จริง ในสถานการณ์เช่นนี้สิ่งแรกที่ถังวูหลินคิดคือปัญหาระดับจิตใจกล่าวอีกในหนึ่งเมื่อถูกรบกวนฟองสบู่ของราชาฟองก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหา ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถมีความแข็งแกร่งทางจิตได้มีปรมาจารย์วิญญาณคุณลักษณะทางจิตวิญญาณน้อยมาก อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่านิกายถังมีทักษะลับที่เรียกว่าเนตรมั่งมันเป็นวิธีการฝึกฝนจิตวิญญาณที่มีประโยชน์มากและยังสามารถมีผลกระทบทางจิตวิญญาณอีกด้วยยิ่งพลังจิตแข็งแกร่งเท่าไรผลของดวงตาปีศาจสีม่วงก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น พลังจิตของถังวูหลินมาถึงระดับที่ใกล้เคียงกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแล้วไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับพลังของเขา แม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับโต้หลัวก็อาจมีคู่ต่อสู้ไม่มากสำหรับเขาในกรณีนี้สามารถจินตนาการถึงพลังของดวงตาปีศาจสีม่วงของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงลองมันเมื่อคู่ต่อสู้ปล่อยทักษะวิญญาณของเขา ปรากฏว่าเขาพูดถูกเมื่อฟองสบู่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมอีกต่อไป หรืออยู่นอกเหนือการควบคุมในช่วงสั้นๆเกิดการระเบิดราชาฟองเทียบเท่ากับการจุดไฟเผาตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันถังวูหลินยังคงชื่นชมราชาฟองเป็นอย่างมากแม้ว่าบุคคลนี้จะพ่ายแพ้ให้กับเขาแต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะควบคุมเครื่องจักรมาตรฐาน ตราบใดที่เขาสามารถทำให้เครื่องจักรของเขามีความสามารถที่แข็งแกร่งในการป้องกันจิตใจได้เขาก็เกือบจะคงกระพัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมชาอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรที่ไม่ใช่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านเกราะต่อสู้ด้วยซ้ำนี่คือความลับ ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรคนคนนี้ก็เป็นตัวตนระดับสูงสุดในโลกหุ่นจักรกลอย่างแน่นอน อย่างน้อยเขาก็ไม่รู้สึกหดหู่ใจเหมือนตอนที่เผชิญหน้ากับปีศาจดาบพายุซือหมาจินจีอย่างน้อยเขาก็เข้าใจว่าเขาชนะที่ไหนแต่ไม่มีความตื่นเต้นในใจของถังวูหลินมีแต่ความชื่นชมมากกว่า การแข่งขันครั้งนี้ทำให้เขาได้เห็นความสามารถของคนที่แข็งแกร่งมากมายให้เขาเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และเขาได้เห็นศิลปะการต่อสู้ที่แปลกประหลาดทักษะจิตวิญญาณ และวิธีการต่อสู้ที่แปลกประหลาดมากมาย เรียกได้ว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเลยก็ว่าได้การปรับปรุงประสบการณ์การต่อสู้จริงนั้นไม่มีใครเทียบได้กับวิธีการฝึกฝนก่อนหน้านี้ ดังนั้นถังวูหลินจึงขอบคุณซูยี่จากก้นบึ้งของหัวใจและขอบคุณเขาที่นำเขามาสู่เส้นทางนี้ แต่ตอนนี้ถังวูหลินซึ่งเป็นโลหิตเก้าของค่ายกองทัพเทพเทพโลหิตของเทพโลหิตสามารถพูดได้อย่างเปิดเผยแล้วว่าเขาคือโลหิตเก้า การต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณและการต่อสู้ของเครื่องจักรต่างก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนอกจากนี้ถังวูหลินยังเข้าใจว่าตัวตนของเขาอาจถูกเปิดเผย ตราบใดที่ผู้ชมเอาใจใส่พวกเขาจะพบว่าหลังจากที่เขาใช้มังกรทองคำรามความสามารถของเขาก็ทับซ้อนกับราชามังกรทองมากมาย หลังจากเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันหลักสองรายการด้วยตัวคนเดียวในเวลาเดียวกันอาจกล่าวได้ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ชนะที่แท้จริงของการต่อสู้ระหว่างดวงดาว ถังวูหลินไม่ได้ใส่ใจกับเสียงอุทานและความคิดเห็นที่สับสนจากผู้ชมหลังจบเกมมากนัก สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากออกจากกระท่อมดาราคือการอาบน้ำร้อนอย่างรวดเร็ว พูดตามตรงแม้ว่าเขาจะต่อสู้ในการต่อสู้ระหว่างดวงดาวในเวลานั้น แต่ความยากลำบากของราชาฟองยังคงทำให้เขารู้สึกเหนียวและอึดอัดอย่างอธิบายไม่ได้ อาบน้ำแล้วรู้สึกดีขึ้นมาก คู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศนั้นรับมือได้ยากอยู่แล้วแล้วรอบชิงชนะเลิศละล่ะ ถังวูหลินไม่ได้ตั้งตารออะไรมากนักมาเป็นเวลานานและตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความคาดหวังจริงๆสำหรับการท้าทายสหพันธ์เครือข่าย เขาไม่แม้แต่จะคิดด้วยซ้ำว่าเขาจะคว้าแชมป์นัดสุดท้ายได้หรือไม่การเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเหล่านี้สนุกสำหรับเขามากกว่าการคว้าแชมป์นี่เป็นวิธีเดียวสำหรับเขาที่จะพัฒนาในอนาคต หากไม่มีสมาธิในการต่อสู้วันนี้เขาได้รับชัยชนะมากขึ้นด้วยสติปัญญาของเขา ในความเป็นจริงเขายังคงมีแบ็คแฮนด์มากมายที่ไม่มีประโยชน์และเขาใช้ทักษะวิญญาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเขายังมีภาษาทองที่ยังไม่ออกฉาย ดังนั้นแม้ว่าเขาจะไม่พบข้อบกพร่องในราชาฟองแต่เขาก็ไม่แพ้เกมนี้แต่การที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยสติปัญญาก็ยังเป็นสิ่งที่น่ายินดีอยู่ดี ฉันออกจากหอพักโดยไม่ไปที่บริเวณพักผ่อนตอนนี้มีคนมากเกินไปในพื้นที่พักผ่อนโดยเฉพาะตอนนี้ที่เกือบทุกคนในกองทัพรู้จักเขา เป็นไปไม่ได้ที่จะพบความเงียบสงบที่เขาต้องการในร้านกาแฟอีกต่อไป เมื่อเปิดประตูห้องตีเหล็กถังวูหลินก็เดินเข้าไปข้างใน เขาไม่ได้มาที่นี่ 2-3 วันและเขายุ่งกับรอบชิงชนะเลิศเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเขาเห็นแท่นหลอมที่คุ้นเคยแม้ว่าโลหะจะเย็นแต่ใจของเขาก็รู้สึกร้อน หลังจากการแข่งขันครั้งนี้จบลงเขาจะยังคงยุ่งอยู่ก่อนอื่นคุณต้องเตรียมโลหะทั้งหมดสำหรับชุดเกราะต่อสู้3คำอย่างน้อยที่สุดก็ควรทำต้นแบบพื้นฐาน ยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องการใช้วัสดุที่ดีที่สุดเพื่อสร้างหุ่นยนต์ให้ตัวเองซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เหมาะกับเขาที่สุด การต่อสู้ด้วยเครื่องจักรแกรมคลาส3ของหลิงวูเย่ทำให้ตอนนี้เขามีความสนใจและความรักต่อเครื่องจักรอย่างมาก ปรมาจารย์ชุดเกราะและปรมาจารย์เมชาสามารถทับซ้อนกันได้น่าเสียดายที่กลไกมาตรฐานไม่ทำงานเลยพื้นที่ภายในไม่สามารถรองรับเขาที่สวมชุดเกราะต่อสู้ในเวลาเดียวกันได้